จะมาเล่นเกม Minecraft นะครับนี่ ผมจะมาเล่นแบบนี้นี่ จะเล่นแบบที่ผมรู้แบบมานะครับไม่รู้อยู่ที่ไหนนะครับ ขอหาก่อนนะครับ โอ้อดมานานแล้ว นะครับ ผมไม่ค่อยได้เล่นนะครับผมไม่ค่อยเจอ ถ้าไม่เจอผมก็จะเล่นแบบนี้นะครับนี่ แบบนี้นะครับนี่ นี่ผมขอข้ามตัวใจก่อนนะครับผมเคยเล่นไปแล้ว นี่ครับ มันจะมาเล่นทีเดียว ผมจะมา เล่นบินทีเดียวผ่านนะครับนี่ผมมาเล่นคราวนี้ผมมาเล่นทีเดียวผ่าน ผมขอแก้มืออันหนึ่งนะครับ ผมไม่ได้บินนานเลย ทำไมครับผมก็สลับด้านไปกับทุกอย่าง แต่ผมนะผมบินสะดวก นี่ครับ นี่ ถือว่าเขาขุดมาลึกเกิน ว่าเขาขุดมาลึกมาก นะครับ มันถึงเลยเนาะ เชื่อรู้ว่าเขาขุดมาลึกมากเลยนะครับนี่ แบบนี้ผมไม่ได้สร้างนะครับแบบนี้ผมโหลดมานะครับที่แบบนี้ผมสร้างที่ตอนแรกผมวางแผนไว้นะ ท่านผู้ชมดูแบบนั้นแต่ว่า ผมหาไม่เจอนะครับ นี่นะครับ วันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ